ข่าวดีนะครับ ข่าวดีของสปปลาวและทั่วโลกครับ เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนครับ ห้ามพลาดนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ เราได้ข่าวมานะครับเมื่อวานนี้เองครับว่าทางสปปลาวได้มีการตกลงเจรจาซื้อวัคซีนกันแล้วนะครับ แต่กับใครและยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่าวัคซีนตอนนี้เป็นยังไง ใครถูกฉีดแล้ว ทั่วโลกเนี่ยได้ทำการฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับ อย่างเช่นของอเมริกาเนี่ยเราก็เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วเนี่ยว่าได้ทำการฉีดไปแล้วนะครับกับคุณป้าคนหนึ่งวัย เก้าสิบ ปีนะฮะวัคซีนล็อตแรกได้ถูกฉีดออกไปแล้วนะครับ แต่ของไฟเซอร์เนี่ยมีผลกระทบของตัวยานิดหนึ่งก็มีอาการข้างเคียงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ถูกกลับมาเป็นปกติแล้ว ประชาชนเริ่มที่ไม่มั่นใจครับว่าวัคซีนจะปลอดภัยไหม เพราะเป็นตัวยาที่ฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็คือประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐเองเนี่ยก็จะทำการฉีดโชว์ในอาทิตย์หน้าเนี่ยที่จะถึงนะฮะ แล้วก็ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ออกมาฉีดด้วยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจครับว่ายังดีกว่าทำให้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยเต็มไปหมดทางอิสราเอลก็เหมือนกัน วัคซีนเนี่ยก็จะถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเนี่ยก็เพิ่มความมั่นใจนะครับ ก็คือเขาจะฉีดโชว์เป็นคนแรกต่อหน้าสาธารณชนนะครับ เพื่อบอกให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ว่ามันปลอดภัยและมันสร้างความมั่นใจนะครับ อีกประเทศหนึ่งก็คือซาอุดิอาระเบียครับ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่เป็นนายแพทย์เนี่ยก็ออกมาประกาศนะครับว่าวัคซีนจะส่งมาถึงที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาจะฉีดเป็นคนแรกนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในประเทศเขาเหมือนกัน แล้วเราก็มาดูนะฮะบ้านเรากันเองนะครับแต่แถวบ้านเรากันเองเนี่ยก็คือในส่วนของฟิลิปปินส์นะครับนายกรัฐมนตรีของฟิลิปปินส์เนี่ยก็ขอเป็นคนที่อาสาที่จะขอฉีดวัคซีนของรัสเซียนะครับนั่นคือ Sputnik ไฟว์ นะครับเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอให้กับรัสเซียว่าเขาเป็นประเทศแรกนะครับที่จะยอมใช้วัคซีนจากรัสเซีย เพราะว่าเขามั่นใจครับแล้วก็ขอฉีดให้กับเขาแล้วก็ประชาชนของเขาเพื่อการเข้าถึงของวัคซีนได้เร็วกว่าใครนะฮะส่วนอินโดนีเซียเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็เจรจาตกลงซื้อวัคซีนจากจีนนะครับก็มีการส่งกันแล้วนะครับเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมนี้เองแล้วก็จะทำการฉีดให้กับประชาชนทั่วไปนะฮะ แต่ว่าของรัสเซียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประเทศอื่นๆผู้นำอื่นๆเนี่ยเขาเพิ่งฉีดกันตอนนี้ใช่ไหมครับแต่ของรัสเซียเนี่ยปูตินเนี่ยได้ฉีดให้กับตัวเองแล้วก็ลูกสาวเนี่ย ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วฮะแล้วเขาก็สร้างความมั่นใจให้กับคนในประเทศเขาครับว่าตัวเขาเองยังฉีดแล้วเขาก็ฉีดให้กับกองทัพแล้วก็นายแพทย์กับบุคลากรที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยนะครับแล้วไทยกับลาวล่ะเราจะได้วัคซีนกันที่ไหนซึ่งเมื่อวานเนี่ยลาวได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าได้สั่งซื้อจากที่ไหน ของไทยนะครับก็คือได้มาจาก แอสตราเซเนกา ที่ร่วมกันคิดค้นกับบริษัทของคนไทยนะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการขออนุญาตกองอาหารและยาของสหรัฐนะครับถ้าเกิดว่าผ่านมาเนี่ยก็คือจะทำการผลิตแล้วก็ทำการจำหน่ายได้เลยนะฮะไทยเองก็จะได้มีสิทธิ์ในการผลิตแล้วก็ส่งต่อให้กับภาคพื้นเอเชียนี่เหมือนกันนะฮะ เมื่อวานเราก็เพิ่งได้ข่าวมาเลยนะครับว่าคือของลาวเนี่ยก็ได้มีการสั่งซื้อนะครับกับ ประเทศอังกฤษครับ United Kingdom ได้มีการตกลงแล้วก็สั่งซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพแล้วก็มีการรับรองถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะทั้งหมดเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีวัคซีนอยู่ด้วยกันถึงต้องสองร้อยกว่าตัวนะครับแต่มีสิบยี่ห้อหรือสิบบริษัทเท่านั้นเองครับที่ว่าได้ผ่านการรับรอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเป็นของอังกฤษถือว่าเป็นข่าวดีของสปป.ลาวนะครับที่ได้ตกลงแล้วก็ดีลกันและก็คาดการณ์กันว่าจะได้รับวัคซีนกันคือปีข้างหน้านี้ครับแล้วก็ได้มีการตกลงของการที่พัฒนา บุคลากรทักษะแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ร่วมกันด้วยนะครับอันนี้ผมเดานะฮะถ้าจะเป็นอังกฤษเนี่ยเผลอๆอาจจะเป็นบริษัทเดียวกันกับของไทยนะครับเพราะว่าถ้าอังกฤษเนี่ยก็ตัวดังๆเนี่ยก็จะเป็นของ แอสตราเซเนกา แต่ในข่าวเนี่ยไม่ได้บอกมานะครับว่าเป็นของบริษัทอะไร แต่ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันและผมก็เชื่อว่า แอสตราเซเนกา เนี่ยมันเหมาะกับประเทศเราทั้งสองประเทศครับเพราะว่ามันเก็บไว้ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่าถูกกว่าและมีประสิทธิภาพที่พอๆกันนะปัจจุบันเนี่ยนะถึงวันนี้นะครับทางการลาวได้ตรวจโรคโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่เสี่ยงหรือคิดว่าน่าจะสุ่มเสี่ยงนะครับเป็นจำนวนถึง แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนด้วยกันนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยเราก็พบผู้ป่วยที่มีโควิด สิบเก้า เป็นบวกเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด รายนะครับแล้วก็ทำการรักษาไปได้ถึง สามสิบสี่ ราย และตอนนี้ก็คือมีผู้ติดเชื้อเนี่ยที่รักษาตัวอยู่ในโรงหมอเนี่ยเพียงแค่ ห้า คนเองครับก็ต้องขอชมเชยนะครับที่สปป.ลาวเนี่ย เข้มงวดแล้วก็กวดขันแล้วก็มีมาตรการที่ดีนะครับผมเห็นเลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสปป.ลาวเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตก็ปิดลง จะเกิดการรื่นเริงก็ถูกระงับลงจะมีงานในอนาคตก็ขอให้มันน้อยลงให้มันอยู่ในครอบครัวจำนวนน้อยๆไม่สามารถที่จะทำอะไรมากมายได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆเนี่ยเข้ามากระทบยังไงแต่ถ้าเกิดว่าไม่กระทบเนี่ยทางลาวเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผ่อนผันแล้วก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจนะครับแต่เมื่อไหร่มันมีผลกระทบมาจากรอบบ้านแล้วเนี่ยเขาเข้มงวดแล้วก็เอาจริงเอาจังมากๆครับอันนี้ก็คงจะต้อง ชมเชยครับทั้งไทยแล้วก็ทั้งลาวนะฮะความหวังของเรามันเข้ามาแล้วครับนั่นคือวัคซีนมันได้ถูกฉีดแล้วครับและมันเร็วกว่าที่คิดครับตอนนี้เนี่ย แทบที่จะวันต่อวันเลยครับที่ถูกส่งไปแล้วเริ่มฉีดแล้วไปถึงภาคไหนไปถึงรัฐไหนไปถึงประเทศไหนแล้วนะฮะมันเร็วกว่าที่คิดครับรอกันอีกสักนิดนะครับ แล้วเราจะกลับมาปกติให้ได้อย่างเร็วที่สุด คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับ วัคซีนมาแล้วครับ เราจะได้กลับมาเดินทางกันแล้วนะครับ